แล้วไม่ต้องลูบหลังพนมมือไว้ เออนี่พ่อนาคจ๋าข้าพเจ้านี่จะชี้ช่องให้ชัด บวชแล้วมันปฏิบัติรักษากิจอย่าให้ผิดกิจวินัย เช้าขึ้นใส่น้ำมันรองผ้า กวาดวัดวาปลงอาบัติ ตามบัญญัติของพระพุทธเจ้า เมื่อรุ่งขึ้นเช้าได้เวลาพระจงห่มผ้าไปโปรดสัตว์อย่าได้เคลื่อนคลาดเว้นแต่อาพาธไปไม่ได้ บังสุกุลเล่าไซพ่อนาคอย่าได้เว้น พ่อจงปลงให้เห็นพระทุกขังพ่อจงระวังข้อสิกขาทั้งสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อนะพ่อนาค ข้อสิกขาสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ มีอยู่สี่ข้อหากพระภิกษุอาบัติเราจะขาดจากความเป็นพระ นั่นก็คือปราชิกสี่ ปราชิกสี่ข้อที่หนึ่งห้ามเสพเมถุน ข้อที่สองห้ามลักทรัพย์เกินหนึ่งบาทหรือห้ามาสก ข้อที่สามห้ามฆ่ามนุษย์ ข้อที่สี่ ห้ามพูดอวดอุตริมนุสธรรมที่ไม่มีในตัวตนปราชิกสี่ข้อนี้หากพระภิกษุอาบัติเราจะขาดจากความเป็นพระ เพราะฉะนั้นพอนางเข้าไปบรรพชาอุปสมบทในครั้งนี้ ขอให้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติพระธรรมวินัยโดยเคร่งครัด ต่อไปนี้จะเป็นวิธีการในการเปิดใบสีแล้วก็เวียนเทียนนะ คำกล่าวเวียนเทียนบางท่านอาจจะทราบคาถานะครับบางท่านอาจจะไม่ทราบเดี๋ยวผมจะบอกคาถาให้นะ เรามีแว่นเวียนเทียนอยู่สามแว่นเราจะเวียนกันสามรอบ เมื่อท่านรับแว่นที่หนึ่ง ให้กล่าวคำว่า พุทธัง ชัยมังคลัง แล้วก็โบกควันเทียนเบาๆแล้วส่งต่อเลย เอาใหม่นะแว่นที่หนึ่ง พุทธัง ชัยมังคลัง แว่นที่สอง ธัมมัง ชัยมังคลัง แว่นที่สามสังฆัง ชัยมังคลัง จำได้ไหมครับ พุทธังธัมมังสังฆังเราคล่องปากกันอยู่แล้วเนาะเอาชัยมังคลังห้าคำไปต่อเท่านั้นเอง แว่นที่หนึ่งพุทธัง ชัยมัง